สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะฮะจะพามาดูกับปืนนี้เลยโอ้โหนะฮะเป็นปืนที่โอเคผมว่าโอเคเลยระดับหนึ่งก็คือ เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ไฟว์ อีกแล้วนะฮะอีกแล้วเหรอ <laughs> ใช่เพราะว่าตัวเกมเปิดมานะครับมีปืนประเภทนี้
Show me the money.
ในตระกูล เอส เอ็ม จี อย่างเดียวนะครับเป็นปืนที่อยู่ในเลเวลสามสิบนะฮะ เอ็ม พี ห้า วี ที นะฮะมีลำกล้องให้แล้วก็กระสุนนี่หกสิบนัดเลยนะครับผมแล้วก็มีในลัง ในในแม็ก ในกระเป๋าอีกเพียบเลยนะฮะยิงไม่ต้องกลัวหมดเลยครับเป็นปืนที่ผมตัดสินใจ เล่นไต่เวลมาจนสามสิบนะครับแล้วก็นี่ฮะ เป็นลำกล้องนะผมเรียกไม่ถูกว่าไม่มันไม่ใช่ red dot นะ เป็นลำกล้องมาให้แล้วก็นะครับยิงก็ ระยะกลางใกล้นี้ก็ได้เหมือนเดิมนะฮะไกลๆต้องยิงแล้วก็ต้องคอยสับเปลี่ยนนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าปืนนี้เป็นแบบไหนนะครับผมกระสุนนี่บอกเลยว่าฝั่งละสามสิบยิงคุ้มๆเยอะๆนะไม่ต้องคอยเก็บปืนเขาลุย
Standing by.
นะครับเปิดฉากมาก็ไปห้าต่อสองแล้วครับอุ้ยแล้วยังไงฮะหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ค่อนข้างที่จะยิงระยะไกลเนี่ยก็ได้เปรียบกลางใกล้ก็โอเคนะฮะแต่ใกล้ก็รู้สึกว่า จะ เหมือนกับ ช้านิดนึงนะฮะถ้ายิงระยะใกล้ๆนะครับใช้ ควบคู่กับมีดเลย กระโดดขึ้นไม้เห็นแวบๆสีแดงๆโผล่มาจริงๆด้วยครับแล้วยิงเข้าไปได้สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี แล้วด้านนู้นเพื่อนยิงอยู่ได้ไหมปรากฏว่าเพื่อนยิงได้ headshot เข้าไปกระโดดข้ามเลยฮะแบบบูตึงนะ โห เนี่ยมันกระโดดขึ้นอะไรแบบ เวอร์วังมาก <laughs> มีโผล่มากับยิงได้สองร้อยยี่สิบห้าครับผม สาม เขาเรียกอะไรนะสามคิวแล้วโผล่มาอีกหนึ่งตัวสองร้อยห้าสิบนะ มารัวๆกันแล้วครับจับ เอ็ม พี ไฟว์ วี ที นะครับรุ่น วี ที เขาไม่ได้บอกมาย่อมาจากอะไรนะฮะ บอกแค่เพียงว่าอุ้ยเดี๋ยวมาสองตัว ไม่ไม่ไหว
Okie dokie.
เขาบอกมาเพียงว่าแบบ เหมือนเป็นรุ่นพิเศษที่ ติดกล้องแล้วก็มีกระสุนเยอะนะครับรุ่นหายากว่างั้นจริงๆเวลสามสิบกดได้นั่นเองฟ้าไปปุ้มไม่ได้นะ โดนยิงกลับคืนมา
ASAP.
ก็ยังคงรออยู่ให้ตระกูล Assault Rifle นะฮะ เข้าสักทีนะ เอ อาร์ แต่ก็ยังไม่มีครับแล้วก็ เอ็ม จี อ่า Machine Gun ก็ยังไม่มีนะครับโหมาสองตัวแล้วได้เป็น double kill เข้าไปนะตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาทีกับแผนที่แรกเท่านั้น ไปโอ้ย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 อย่างไหนกำลัง reload อยู่นะครับข้างๆ reload ช้าตามสไตล์ต้องใส่ทีเดียวสองลังเพลิงสองแม็ก ไปกระโดดขึ้นไปเอาไม่เห็นแบบนี้จ่อหัวใกล้ๆเลยแล้วกันครับผมได้ headshot เข้าไปได้แบบฟรีๆแล้วนั่งยิงแบบนี้ ไม่เห็นนะ สอง หนึ่งหมดเวลาก่อนครับผมกับแผนที่แรกเดี๋ยวไปดูแผนที่ต่อๆไปกันเลยครับ มาดูกับ Hangar นะครับ แผนที่ที่สองที่เราลองลองเล่นกันดูนะวันนี้ก็อยู่กับ เอ็ม พี ไฟว์ วี ที นะ เป็นปืนที่ปลดล็อก เวลสามสิบนะฮะ ถ้าอยากจะลองใช้กันก็เก็บได้นะครับแล้วก็ลองลองอ่า ปลดเองก็ได้นะครับผม สุดสำหรับตอนนี้ก็คือสุดแค่นี้นะฮะปืน ตระกูล เอส เอ็ม จี นั่นเองนะฮะปุ้มได้มาเหมือนเห็นอยู่ เอาได้ระเบิดครับผม พอเปลี่ยนไปใช้ระเบิดลูกกลมนี้ ปาได้ไกลขึ้นอยู่แล้วก็ โอเคระเบิดแตกแรงกว่าระเบิดเหมือนระเบิดไฟปะ หรือว่าระเบิดอะไรหรือเข้าใจผิดตอนแรกที่ใช้นะ นี่ฮะระยะไกลไม่ต้องพูดถึงครับผมพอได้อยู่ บวกกับสไนด์ได้อยู่นะ ระยะกลางใกล้ก็ได้ ต้องคอยหมุนดีๆครับผมแล้วเพื่อนก็ยิงกันไปหมดละตอนนี้ก็ไม่ได้ยิงอะไรเลยครับผมอุ้ยด้านซ้ายมีเดี๋ยวเดี๋ยว หืมจะเอาด้านขวาก่อน เขายิงจนเราร่วงเลยนะฮะไม่ได้สักตัว นะฮะ ก็ อุ้ย ด้านบนมีนั่งยิงแบบนี้แล้วเพื่อนยิงไปก่อน โอ้โหตายรัวๆเลยวะเฮ้ย ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ บอกเลยว่าสองตาเมื่อกี้ไม่ใช่สองตาสอง ครั้งเมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยฮะตายก่อนด้านบนเห็นอยู่ตัวตัวหนึ่งได้ไปร้อยห้าสิบครับ เห็นโอ้ยโผล่มาจริงๆด้วยโผล่มาอีกหรือเปล่าปาระเบิดไปก่อน ปุ้งไม่ร่วง ไม่ได้ แล้วก็ขึ้นไปขวาครับคอยเช็คอยู่นั้นซ้ายโผล่มาจริงๆด้วยได้หนึ่งตัวแล้วอีกหนึ่งตัวเป็นยังไงเพื่อนก็ยิงอยู่อ่ะแล้วกระสุน นี่ไม่เห็นแบบนี้ได้ไปหนึ่งตัว เอ้ยเอ้ยติดติด แม่จะติด ได้ไปนี่ครับผมบอกเลยว่ามีกล้องซูมแล้วก็กระสุนที่หนาแน่นนี่ ยิงแบบสาด กลาดกระสุนไปได้แบบเต็มที่นะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่ออกด้วยนะเพราะว่า reload อยู่ข้อเสียนะครับอย่างที่บอก นะค่อนข้างที่จะ วิ่งไม่ได้กระชับเท่าไหร่นะวิ่งค่อนข้างที่จะแบบ คือจะหนืดจะช้ากว่าปืนอื่นๆนะนะ แล้วก็ reload ค่อนข้างที่จะใช้ทำเวลานิดนึงนะ ตามสไตล์มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแต่ว่าล่วงไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็โอ้โหสิบแปดต่อสิบเก้านะเท่ากัน เป็นยังไงใช่ปะวะสิบหกดิไปดูผิดนะฮะด้านนี้อีกสิบคะแนนที่จะชนะครับผม มา โอ้โหตานี้แบบแทบไม่ยิงอะไรเลย ไหมไหนอยู่ไหนด้านบนเห็นตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้โหแล้วยิงไม่หลบไปก่อน เอาได้ระเบิดครับผมปาเข้าไปถือว่าไม่ศูนย์เปล่าไม่ศูนย์เปล่านะตัวนี้เห็นอยู่ได้ไปอีกหนึ่งคิว ด้านบนก็มีข้างล่างก็มามาหนึ่งตัวเก็บไปอุ้ยไม่ได้ครับผมเพื่อนปา ไปก่อนเขาเรียกอะไรนะปาเป้าลูกดอกอะนะฮะปลดแล้วได้เหมือนกันนะแต่ไม่ถนัดใช้นะครับผมอีกสิบวินาที ปุ่มปุ่มกับอีกห้าตัวครับผมมันไม่น่าจะทันนะ หนึ่งตัวเอาได้ assist ไปเฉยเลยได้ตัวนั้นได้ห้าร้อยยิงทะลุแผ่นไม้จบไปครับผมยี่สิบเจ็ดต่อสิบเก้าคิวนะฮะไปดูแผนที่ต่อไปกันเลยครับ นะครับมาดูกับแผนที่ต่อไปห้องแสดงงานศิลปะครับผมยังคงอยู่กับ อ่า MP5-VT นะฮะเป็นรอบวอร์มอุ่นเครื่องนะฮะระหว่างรอที่ผู้เล่นอื่นๆโหลดกันเข้ามา <laughs> เห็นไงฮะปุ้งปาระเบิดแถมมาไป ด้านล่างตัวฟรีอยู่ ลุยต้องมีคนโผล่มาแน่ๆ เอาไม่มีว่ะปกติจะมีโผล่แต่รอบนี้ไม่มีโผล่แล้วไปไหนตำแหน่งกลางกับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราแน่แล้วด้านล่างมีหนึ่งตัวเก็บไปหนึ่ง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี ครับผม ถือว่าน้อยที่สุดถ้าเราเวลาค่านะ จะเออยู่นี่นะครับผมได้สองร้อย เอ็กซ์ พี สองคิวแล้วครับผมไปปุ้งสองร้อยยี่สิบห้า นะ มีเปล่ามีนี่ไงสไนป์ส่วงมาปุ๊บโอเค ไปด้านล่างไม่เห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่ทะลุยิงเสาโดนตัวบนก่อนปาลูกดอกใส่โอ้โหตายเพราะลูกดอกอาบยาพิษหรือเปล่า สงสัยจะเป็นลูกดอกอาบยาพิษนะถ้าลูกดอกตามงานวัด นะไม่น่าจะขนาดนี้ headshot ด้วย อมไป วิ่งกันไปก่อนแล้วก็สุดเราเยอะแล้วก็สาดมาก่อนวิ่งถือปืนมาแบบนี้แล้วไอ้ดูยิงไปก่อนครับผมพี่กระสุนเยอะแล้วก็มีลำกล้องดักไว้ขึ้นมาได้หรือเปล่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ พี ไม่อยู่อีกแล้วครับผมไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยมาตำแหน่งตรงกลางกันหมดแล้วจะเอ๋ฉันอยู่ตรงนี้ยิงตรงนี้แล้วก็ยิงวืดกันไปได้เป็นเพื่อนนะ เพื่อนเอาเฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นตัวนี้ไม่เห็นได้ฟรีๆไปอีกหนึ่งตัว จะเอ๋ตัวเมื่อกี้ไงย่ายี่โอ้โหเขาอมตะนะฮะผม ยิงสวนขึ้นไปเนี่ยเราล่วงแน่นอนนะพอเกิดเลือดอมตะแป๊บหนึ่งนะครับด้านบนก็มีนี่ไงเอาแล้ว ยิงกันมั่วๆเลยครับผมฝั่งเขาบุกดีจริงๆเลยครับทะลุมาบุกฝั่งเราเรียบร้อย ด้านบนซ้ายก็มีแล้วอะไรลูกซองหรือเปล่าเนี่ยดักตบแบบนี้แล้วเพื่อนสไลด์ไปยิงครับผมเพื่อนก็ตัดสินใจบุกไปแล้วเขาก็เกิดตำแหน่งแล้วยิงได้ไปหนึ่งตัวแล้วโดนสวนกลับมาด้วย snipe โอ้โหล่วงตอนนี้ล่วงครับผมแล้วยิงสามตัวตำแหน่งกลางโผล่ขึ้นมาล่วงไม่ทันนะ ไม่ทันแล้วเพื่อนตัดสินใจไปทางขวาลงกลางหนึ่งครับผมเราไปทางกลางเลยครับแลกมาไอตัวนี้มันยิงเราเหรอตาที่แล้ว ต้องเอาคืนมันให้ได้นะครับ ปาระเบิดไป อุ้ยได้ด้วยห้าร้อย เอ็กซ์ พี โคตรเยอะคุ้มๆนะฮะตอนนี้ คุ้มๆแล้วยังไง เอ็กซ์ พี ก็ทำให้เราได้อะไรเวลอัพไปนั่นเองนะ ไม่เห็นนะ ปาไปก่อนเผื่อเกิดได้เฉยนะฮะผมตำแหน่งที่เขาวิ่งกลับมาแน่ๆเลยนะฮะห้าคะแนนที่จะชนะเท่านั้นนะฮะผมแล้วเวลามันกระชั้นชิดแบบนี้ snipe วิ่งหนีวิ่งยิงวิ่งหลบยังไงอมตะก็อมตะมาสิยิงสามร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี พูดจนลิ้นพันเลยเว้ยเลยไปแล้วครับผมยิงลงมาหนึ่งตัวเอ้ยขอสไลด์หลบก่อนสองตัวนั่งยิงแบบฟรีๆตัวนี้ลูกซองเรียบร้อยครับผมเก็บเป็นสามสิบต่อแปดตอนนี้เก็บสามสิบได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกับแผนที่ต่อไปกันเลยครับ มา โรงไฟฟ้าครับแผนที่นี้บอกเลยว่าถ้าเราส่องตรงนี้เนี่ยคุ้มโคตรๆนะมาเหอะ <laughs> ยิงนะแต่ว่าถ้ายิงแบบลากยาวๆไปก็จะดีดขึ้นตามสไตล์นะฮะผมต้องไประยะใกล้ๆนะเขามีกล้องไว้เพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยพอได้ยิงแบบได้เล็งระยะไกลๆได้เปรียบกับเขาหน่อยนะปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยนะฮะ
Advancing.
โอเค เอส เอ็ม จี ก็แรงอยู่นะแต่ถ้าเป็น Assault Rifle นี่จะแรงขนาดไหนอยากเล่นซะเลยดิ นะรออัพมาก่อนนะครับผม ไปไปปุ้งอุ้ยสไลด์ต่อหน้าต่อตาแล้วอีกตัวหนึ่งเข้าไปทางขวาแล้วเพื่อนยิงกลายเป็นซากเราครับฝั่งขวาก็มียิงทะลุช่องเข้ามานะลงไฟฟ้านะครับผมเข้าไปเยอะไฟฟ้าช็อตนะเฮ้ย ปุ้งปุ้งปุ้งเห็นไหมนะยิงไกลๆสาดมันจะไม่ไหวนะครับผม อันนี้ก็ลองลองแบบสาดดูก่อนขี้เกียจขี้เกียจบุกนะนั่งดวลกันเลยเหรอครับได้สามร้อยยี่สิบห้าไปตัดสินใจวิ่งไปแล้วครับผม มา นูนครับผมลูกซองยิงของเพื่อนหรือเปล่ายิงอัดกำแพงไปไปไหนจบต่อหน้าต่อตา <laughs> ล่วงเลยทีนี้ ตกใจเหมือนกันนะฮะ เห็นแล้วหัวแดงๆหัวแดงๆเหรอ ไม่เห็นไปไหนแล้วนี่ไงหัวแดงๆฝั่งนู้นก็มีอีกหนึ่งตัวเพื่อน เพื่อนทำการเข้าไปแล้วโอ้โหสองตัวเลยขอรบก่อน ไม่ไหวนะครับ โยนยิงสวนขึ้นมานะฮะ
Locking on target.
ด้วยความที่เราซากเจ็บสุดๆไประเบิดไปกินได้ไหมไม่ได้อีกลูกนึง ได้เว้ย อีกลูกนึงได้มันบอกว่าอีกลูกนึงอ่ะฉันไม่ไหวแล้วแต่ถ้าลูกแรกฉันพอไหวนะระเบิดเวนเอาโดนไปอีกหนึ่งนะล่วง
Okie dokie.
รัวๆนะครับบวกกันรัวๆแผนที่นี้ไม่ต้องหากันเยอะเหมือนพวกด่านรถไฟนะสนามรถไฟอะไรพวกนี้นะชานชาลา
Too easy.
หาไม่ค่อยเจอนะครับผมอันนี้ก็คือบวกกันรัวๆครับผมสีแดงๆต่อหน้าสอง โดนระเบิดอัดหน้าเลยคราวนี้แม่ไปปาระเบิดเขาเยอะแล้วเขาวิ่งกลับไปไหนแล้วเพื่อนไอเวนไอ้ยิงเข้าไว้แล้วตาที่แล้ว ปุ่มฝั่งซ้ายก็มีเอาระเบิดไปกินก่อนนะฮะหยุดรัวๆเลยครับ ไปเข้ามาเฮ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่ใช่เนาะฝั่งนี้ยังไงว่าไงเพื่อนโอ้โหสไลด์ไปแล้ววิ่งตัดลูกกระสุนของเรา headshot เข้ามาขอหนีหลบก่อนก็ไม่ทันนะฮะ วิ่งผ่าดงกระสุนสามตัวของฝั่งตรงข้ามแล้วยิงได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี ขึ้นไป อุ้ยฝั่งซ้ายมีกระโดดขึ้นมาแล้วผมโผล่จะเอเจอนี่ไงสี่ร้อยห้าสิบตัวนี้โคตรๆแสดงว่าได้เขาฆ่าในเรากับเพื่อนเยอะอยู่นะฮะตัวนี้ถึงได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะถ้าเราฆ่าต่อเนื่องนะถ้าใครมาฆ่าเรานะเขาก็จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะเนี่ยครับผม เกมนี้ก็คือแข่ง เอ็กซ์ พี กันนั่นแหละใคร เอ็กซ์ พี เยอะก็ได้ที่หนึ่งนะฮะสมมติว่าค่าสิบแต่ได้ เอ็กซ์ พี เยอะๆกับค่าสิบเอ็ดได้ เอ็กซ์ พี น้อยนี่ค่าสิบมีที่หนึ่งนะฮะ เขาวัดกันที่ เอ็กซ์ พี นั่นเองใครที่จะชิงไหวพริบ การดวลปืนการอะไรได้โอเคที่สุดนะครับฝั่งซ้ายมีหรือเปล่าแล้วเป็นโรงไฟฟ้าบังไปใกล้มันไม่ได้เดี๋ยวไฟช็อต ไปแล้วครับผมชะเออยู่ข้างหลังยิงไม่ทะลุว่ะ เพราะว่าเขาเข้าไปในกำแพงเยอะแล้วครับผมไปมั่วกันแล้วตอนนี้ โอเคชนะเฉยนะฮะชนะแบบงงๆนะ สามสิบต่อยี่สิบสองครับผม มา พูดถึงก็มาเลยครับผมแผนที่รถไฟใต้ดินนะฮะเป็นแผนที่ที่บอกเลยว่า หากันยากมากเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเกิดข้างล่างข้างบนนะครับต้องหาทางที่จะขึ้นมายิงข้างบนกันนะข้างล่างค่อนข้างที่จะหากันยากอยู่ อุ่นเครื่องอะไรไม่อุ่นแล้ววิ่งก็หมดเวลาอุ่นแล้วนะ
Show me the money.
<laughs> โอเคยังได้มาตัวนึงครับทีมเดธแมทนะลุย go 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 รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะไม่มีคนสักคนเลยแดงๆอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายเราวิ่งมาแล้วครับผมไปกลาดไปก่อนได้ไหมได้หนึ่งตัวได้โอ้ยโอ้ยเห็นไหมโคตรดีโคตรนะฮะยิงค้างไว้ไม่ได้เลยนะครับผมฝั่งขวามีขอหลบก่อนขอหลบก่อนนะพวกใจเย็นโอ้ยมีนะมีนะเนี่ยไปไหนแล้วนี่ไงปุ้งโอ้ยยิงไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยจ่อหน้ายิงไม่ออกกดปุ่มไม่โดนหรือไงไปกดปุ่มอะไรวะเนี่ย Desert Eagle เล็งหัวหัวเขาเลยนะเนี่ยโผล่ปะดักโผล่จริงๆปะไม่โผล่นะครับได้ไปตอนนี้ล้างแค้นเข้าไปตัวเมื่อกี้ที่เขายิงเรานะด้านบนก็มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอหลบอ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนอ้อมขึ้นไปนะเฮ้ยได้เฮ้ยฉันเสียเปรียบนะว่าอยู่ข้างล่างอ่ะมานั่งอะไรตรงนี้ยิงไปได้หนึ่งตัวไปโอ้โหแล้วเกิดตรงนี้เพื่อนยิงกลับไปก่อนด้านล่างเกิดแน่ขึ้นมาจริงๆยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงนะฝั่งขวามีหนึ่งตัวได้ไปฟรีๆอุ้ยสไลด์มาต่อหน้าต่อตาไม่เห็นเราหรือไงจ้าเอเพื่อนเฮ้ say hello ได้ไปสองตัวนะครับสิบต่อสี่ขึ้นได้ขึ้นได้มาโอ้โหแล้วโดน <laughs> อุตส่าห์ขึ้นเขาเรียกอะไรตู้อะตู้โฆษณาและตู้หนังสือนะสาขึ้นโดนสอยร่วงเลยแบบเมื่อกี้นะโอ้ยด้านล่างตรงนี้ไงเข้าไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้วด้าน ซ้ายขวาเลยตอนนี้ซ้ายขวาเลยครับกลับกลายเป็นไม่ได้สักตัวเลยเมื่อกี้นะสิบต่อหกโอ้ยโอ้ยติดด้วยนะไปครับจะเอ๋มีใครอยู่ข้างบนไหมไม่มีข้างล่างล่ะฉันกำลังเกิดข้างล่างนั่นไงโผล่มาตัวนึงแล้วก็ได้ไปครับมาเอ้ยกระโดดขึ้นเอ้ยเหมือนเห็นแดงๆนะเหมือนเห็นแดงๆฝั่งนู้นแต่ว่าปืนเรามันระยะต้องเล็งดีๆสี่ร้อยห้าสิบครับผมไปล้างแค้นเข้าไปแล้วปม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 ล่วงดีฮะตอนนี้ไปครับผมไปไหนแล้วด้านล่างเห็นหนึ่งตัวแดงๆแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจยิงนะครับเอานั่งอือหือกำลังแบบเมื่อกี้ได้เต็มที่เลยนะครับโดนสอยก่อนนะฮะจะได้ตัวฟรีที่นั่งเล็งเรานะครับตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงแล้วไปไหนแล้วฝั่งขวาก็มีแล้วยิงกันรัวๆเลยครับผมสไนป์เจาะอกทะลุเต็มนะไปมาอุ้ยได้สองตัววิ่งเข้าทางกระสุนวิถีกระสุนนะครับก็ล่วงนี่นะนะฮะแต่เอ๋ไปไหนฝั่งซ้ายโผล่กระโดดขึ้นก่อนครับแท่นหนังสือขอแก้แค้นอีกทีหนึ่งสิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้ายแล้วเกิดเป็นยังไงสามสองหนึ่งตายก่อนนะครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมเก้าต่อ
Locking on target.
โอเคครับ มาดูกับอีกแผนที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ปิดท้ายไปด้วยแผนที่ฟาร์มนะฮะ แผนที่นี้ก็ โอเคหากันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผม มีจุดยุทธศาสตร์แบบเพียบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยิงระยะใกล้กลางไกล แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่ที่ขึ้นมาอยู่นะฮะ คือขึ้นหลังคาได้นั่นเอง เกมนี้แม่ปีนหลังคาบ้านได้สุดติ่งนะครับผม เอาขอแบบปุ๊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 บนี่นะขึ้นได้แล้วตามสไตล์ตามสบายเลยครับผมขึ้นโคตรโกงอยู่นะครับไอ้ยิงดูดิ <laughs> ขึ้นแบบ ถ้ามีปืนมีกล้องหรือว่าศูนย์เยอะเนี่ยสบายหรือว่า snipe อะไรประมาณนี้แบบเป็นสายซุ่มได้เลยนะครับผมดูเขานั่งยิงเรา สบายเหี่ยหายห่วงนะครับผมแผนที่ฟาร์มตรงนี้ แต่ก็ ซุ่มแบบยิงแค่ตอนแรกๆนะขี้เกียจวิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยตามไปแล้วกันด้านไกลๆก็มีอีกหนึ่งตัวแดงๆนะครับคอยสังเกตแดงๆอย่างเดียวพอไม่ต้องอะไรมากแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> ขึ้นดีนักพวกเอา snipe สอยร่วงเลยครับผมไม่ขึ้นแล้วครับผมตัดสินใจวิ่งไปบวกก่อนเลยฝั่งขวาก็มีนะครับไปไป มาสิฮะ มาสิครับผม ในไงด้านอุ้ยอุ้ยได้หนึ่งตัวสามร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับล้างแค้นไอ้ตัวนั้นหรอที่ยิงเราครั้งที่แล้วไปครับไกลๆโอ้ยเราวิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหนยิงทะลุป่าข้าวโพดไปเลยครับงานนี้ reload ลูก นะครับแม่ต้องฝึกเล่น snipe แล้วก็มาลองขึ้นตรงนี้ดูนะครับถ้าจะแจ่ม เอาปาระเบิดไปฟุกๆซะงั้นได้เฉยเลยนะครับผมได้ระเบิดอีกหนึ่งตัวแล้วด้านบนยิงหลบแล้วขนาดนี้ตัดสินใจยิง snipe สวนขึ้นมาแล้วเราก็ร่วงกระเด็นเลยครับ โอเคเดี๋ยวตามล่าแล้วกันนะออกล่าเห็นแดงๆก็ยิงก่อนเลยครับผมมายังไงได้หนึ่งตัว มามีไหมครับมีไหมฮะเขาเกิดฝั่งนู้นครับผมจะเกิดสลับฝั่งกันอุ้ยแล้วติดเฉยเลยได้นะฮะ เกือบไปแต่ในสิบห้าแล้วครับผมวินรวมสิบห้าแล้ว ยิงทะลุกล่องแล้วปาระเบิดตักไปอีกได้ไหมไม่ได้ว่ะตอนนี้ใกล้ไปหน่อยนะฮะ ฝั่งซ้ายมีหนึ่งตัวสองตัวได้ไปฟรีๆครับตรงนู้นก็เกิดมาเขาเกิดซ้ายขวาสลับกันเหมือนกับเราเหมือนกันนะซ้ายขวาสลับกันแต่ว่าแดนใครแดนมาแล้วตัวนี้ไม่เห็นนะครับไม่เห็นแล้วเราก็ไม่เห็นเหมือนกันยิงเจอแต่ข้าวโพดนะข้าวโพดกระเด็นใส่หน้าเต็มที่เลยครับมา อะไรคือกษัตริย์เลเซอร์ อืมนะครับผมน่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นแบบเหมือน ฉายาเหมือนคิวมาร์ค ที่เรายิงไปอุ้ยเห็นอยู่แป๊บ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 ได้ไหมได้ไหมปุ้งปุ้งปุ้งหัวแล้วเพื่อนเก็บไปก่อนขอบใจเพื่อนเกือบอยู่เหมือนกันนะฮะ Desert Eagle ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ นั่นไง <laughs> วิ่งไปล่วงเลยครับยังไม่ทันไรแล้วโผล่มาเจอแดงๆก็เสร็จดีครับผมเราเลือดเลือดอมตะนะเว้ยเฮ้ยนะเหมือนกันเราไปบุกฝั่งเขาก็ ก็นะนะเขาเป็นอมตะเหมือนกันนะฮะระหว่างที่เกิดใหม่ๆ แล้ววิ่งอ้อมเข้ามาฝั่งนี้แล้วเพื่อนยิงไปก่อนอีกห้าคะแนนเท่านั้นที่จะชนะที่จะจบเกมแล้วยังไง snipe สอย snipe ไปก่อนเก่งกับ snipe เหลือเกินนะฮะระยะใกล้นี่เขาก็โยงเก่งเหมือนกันนะ snipe ไปเห็นแดงๆแล้ววิ่งเพื่อนยิงไปก่อนครับอีกหนึ่งตัวหมดจบเกม ยี่สิบเจ็ดต่อสิบสองเป็นไงบ้างครับ MP5-VT นะฮะก็คอยติดตามเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพามาดูกับอีกหลายๆปืนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ